นี่คิม ทำไมเธอถึงเอารูปคู่ไปลงในเฟซ รีบลบทิ้งเลย
นี่เราก็คบกันมา5 ปีแล้วนะ ลงแค่เนี้ยทำไมหรอ
ตกลงมึงจะลบหรือไม่ลบ
ไม่ลบ ลงแค่เนี้ยเธออายใคร
กูจะถามมึงครั้งสุดท้าย มึงจะลบหรือไม่ลบ
ไม่ลบ
ได้ ไม่ลบใช่ไหม งั้นพวกกูเลิกกัน ไป
นี่พี่จอน เลิกกันเพราะเรื่องแค่เนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอพี่
ไม่เป็นไรโย คอยดูนะเดี๋ยวมันก็จะมาขอคืนดีกับพี่แหละ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็เป็นแบบนี้ ไป
มาม่าเสร็จแล้วจ้ะพี่จอนพี่กินได้เลยนะ
กินมาม่าอีกแล้วเหรอกูเบื่อที่อยากกินมาม่าแล้วกูอยากกินพิซซ่ามึงสั่งให้กูเลยกูอยากกินพิซซ่ามึงได้ยินไหม
แต่ว่าพี่จอนนี่ฉันก็ทำเสร็จแล้วนะ
มึงจะสั่งหรือไม่สั่ง ถ้าไม่สั่งเราเลิกกัน
โอเคจ้ะพี่จอนพี่ใจเย็นนะเดี๋ยวฉันสั่งให้นะ ที่รักฉันกลับมาแล้วจ้า ทำไมห้องรกขนาดนี้เนี่ย
ก็เห็นมันรกทำไมไม่เก็บกวาดล่ะ ว่างวันไม่ทำอะไรนั่นมันคันจริงเว้ย
ต่อไปพี่อย่าทำรกอีกได้ไหม
ทำไม ไม่อยากเก็บใช่ไหม ไม่อยากเก็บงั้นก็เลิกกันไปเลย ทำอะไรอยู่วะทำไมรับสายช้าจัง
พี่ฉันทำงานอยู่มีอะไรเหรอ
ไหนเปิดกล้องมาดิ
ฉันทำงานอยู่จริงๆพี่
ไม่เปิดใช่ไหม งั้นพวกกูเลิกกันเว้ย ไหนดูฝั่งซ้ายดิซ้ายอ่ะ แล้วขวาล่ะขวาขวาขวา มึงอย่าคิดนอกใจกูนะ ถ้ามึงนอกใจกูอะมึงเจอดีแน่เข้าใจไหม
เวลาทำงานคุยโทรศัพท์กับแฟน อยากทำต่อไหม ถ้าไม่อยากทำต่อก็ลาออกมาเลย
ตกลงมึงจะไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปงั้นเราก็เลิกกันจริงๆเลย
เออ เลิกก็เลิกกันไปเลย เดินถึงแค่เนี้ยพอได้แล้ว ตั้งแต่กูคบกับมึงมา5 ปีอะมึงบอกเลิกกูแล้วกี่ครั้งก็ไม่รู้ ในสายตามึงอะความรักของกูมันไม่มีค่ามากเลยใช่ไหม งั้นครั้งเนี้ยกูขอเป็นคนพูดบ้างเถอะ เราเลิกกัน
กูอยากกินพิซซ่ามึงได้ยินไหมกูอยากกินพิซซ่า
แต่พี่จอนฉันทำเสร็จแล้วนะ
มึงจะสั่งหรือไม่สั่ง ถ้าไม่สั่งเราเลิกกัน
ฉันกลับมาแล้วจ้ะที่รัก ทำไมห้องรกขนาดนี้เนี่ย
ก็เห็นมันรกทำไมไม่เก็บกวาดล่ะ ว่างๆไม่ทำอะไรน่ารำคาญจริงเว้ย
ต่อไปพี่อย่าทำรกอีกได้ไหม
ทำไม ไม่อยากเก็บใช่ไหม ไม่อยากเก็บก็เลิกกันไปเลย